สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิข่าวแรกวันนี้นะคะเป็นเรื่องของเรือประมงเจิ้นหมิงหยาง สามหกแปด จากท่าเรือตงกั่งเมืองผิงตง ซึ่งจอดซ่อมแซมอยู่ที่ท่าเรือของประเทศมอริเชียส เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้น โดยชายแซ่หลีไต้ก๋งเรือถูกแรงงานชาว Indonesia รุมทำร้าย ซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าวถูกโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ต บริษัทเรือเผยว่าไต้ก๋งเรือได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าหลายจุด และจะเดินทางกลับมายังไต้หวันในสัปดาห์นี้
ภายในห้องโดยสารลูกเรือหลายคนโต้เถียงกับกัปตันและบรรยากาศก็เริ่มเครียดขึ้นมากเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็มีคนชกหน้ากัปตันแล้วลูกเรือคนอื่นก็เข้าร่วมตะลุมบอน กัปตันหลี่ชาวไต้หวันไม่ได้ต่อสู้แต่กลับถูกบังคับให้ขอโทษอีกด้วย
有有带他去医院做做检查之类的吧，
那现在的伤势还 OK 吗？
还OK 还 OK，就是应该还是还有点红肿，
还是红肿头部
就是嗯眼睛这部分。
头。
เหตุการณ์ความรุนแรงบนเรือประมงเกิดขึ้นหลังจากผู้เห็นเหตุการณ์โพสต์วิดีโอออนไลน์เป็นที่เข้าใจกันว่าเรือประมงเจิ้นหมิงหยาง สามหกแปด จากตงกั่งเมืองผิงตงเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือพอร์ตหลุยประเทศมอริเชียสเมื่อวันที่ เจ็ด เพื่อซ่อมบำรุงมีลูกเรือชาว Indonesia ร่วมกันเลี้ยงส่งดื่มเหล้าส่งเสียงดังบนเรือไม่พอใจที่กัปตันเตือนจึงลงไม้ลงมือ
咱这人就是按呢，你对伊好，伊对你好；你对伊歹，伊对你愈歹啊。咱这人啊，拢相仝啦，你半台湾人也相仝啦。
กัปตันที่ได้รับบาดเจ็บได้รับการรักษาและพักฟื้นไปที่เรียบร้อยแล้วและคาดว่าจะเดินทางกลับไต้หวันในสัปดาห์นี้กัปตันอาวุโสรายอื่นบอกว่าเนื่องจากมีลูกเรือจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไต้หวันคนดูแลต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ดังกล่าวกรมประมงระบุได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าสอบสวนหากพบจริงจะสั่งห้ามมิให้ลูกเรือทำงานในเรือประมงไต้หวันอีก
คุณผู้ชมคะแนวปะทะอากาศที่พัดผ่านทำให้ทุกพื้นที่ทั่วไต้หวันมีสภาพอากาศแปรปรวน ยิ่งดึกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะยิ่งหนาวเย็น พื้นที่ตั้งแต่ภาคกลางขึ้นมาทางเหนือจะมีฝนตกชัดเจน ส่วนพื้นที่ภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันห้าร้อย เมตรขึ้นไปมีโอกาสเกิดหิมะตก หิมะสีขาวบางๆปกคลุมสิ่งของที่อยู่ตรงหน้ากลายเป็นโลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยหิมะ ช่วงเช้าวันที่ สิบ มีนาคม สถานีตรวจวัดสภาพภูมิอากาศวี่ซันมีหิมะหนาหนึ่งเซนติเมตรกลุ่มเมฆฝนทางใต้ของจีนที่เคลื่อนมาทางตะวันออกส่งผลกระทบต่อไต้หวัน กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าหากความชื้นกับอุณหภูมิเหมาะสม จนถึงก่อนวันอังคารนี้พื้นที่ภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป มีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งหรือมีละอองหิมะโปรยลงมาวันจันทร์มีแนวปะทะอากาศพัดผ่านลมหนาวระลอกนี้ยังมีโอกาสทวีความรุนแรงขึ้นเป็นมวลอากาศเย็น เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ทั่วไต้หวันจะมีอากาศแปรปรวน นอกจากภาคกลางขึ้นมาทางเหนือจะมีฝนตกแล้ว ภาคใต้ก็อาจเกิดฝนตกเป็นหย่อมๆด้วย คาดว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือมวลอากาศเย็นระลอกนี้จะส่งผลกระทบไปจนถึงวันพุธ จากนั้นอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเป็นลำดับ แต่วันศุกร์และวันเสาร์จะมีปริมาณไอน้ำในอากาศเคลื่อนตัวเข้ามายังไต้หวัน วิกฤตความปลอดภัยอาหารจากสารซูดานเรดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดที่นครเกาสงตรวจพบสารซูดานเรดในผงพริกป่นนำเข้าล็อตหนึ่งปริมาณกว่า สองหมื่น กิโลกรัม กระจายไปยังพื้นที่ เก้า เมือง ซึ่งในที่นี้รวมถึงบริษัทเครื่องปรุงที่ขายส่งให้กับร้านอาหาร และร้านชาบูหม้อไฟขนาดเล็กทั่วไต้หวัน คาดว่าจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง
วิกฤตความปลอดภัยอาหารซูดานเรดยังคงแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ สิบ สำนักงานสาธารณสุขไทเปได้รับแจ้งจากสำนักงานสาธารณสุขเมืองเกาสงว่า พบผงพริกอีกชุดหนึ่งมากกว่า สองหมื่น กิโลกรัมที่นำเข้าโดยบริษัทจินจัน มีสารซูดานเรดซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งกระจายไปยังกรุงไทเป ซึ่งถูกส่งไปที่บริษัทอี้ซางในกรุงไทเปได้ผลิตผงพริกจำนวน ห้าสิบ ซอง และขายให้กับลูกค้ารายย่อยไปแล้ว
该公司使用该原料分装成二荆条辣椒细粉，每包六百克，总共五十包，已全数销售予不特定散客。
ไม่เพียงเท่านั้น พริกป่นที่มีปัญหาชุดนี้ยังถูกขายให้กับบริษัท Golden Howard Food ในเมืองหนานโถอีกด้วย สำนักงานสาธารณสุขรุดเข้าตรวจสอบที่โกดัง เหลือเพียง สิบสาม กิโลกรัม ส่วน เก้าพัน กิโลกรัมได้ถูกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ห้าสิบห้า รายการ อาทิขนมขบเคี้ยวรวมถึงซอสซาฉา จัดส่งไปยังร้านค้าทั่วไต้หวัน
以布宝系来讲的话，是到小吃店跟餐厅，还有盘上一些的那个小型火锅店，
啊，是全省吗？还是？
是全省的。
กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการเน้นย้ำว่าผู้นำเข้าที่ผิดกฎหมายจะถูกห้ามไม่ให้ดำเนินกิจการเป็นเวลา สาม เดือน และหากทำผิดอีกก็จะถูกห้ามนำเข้าตลอดไป
คุณผู้ชมคะฤดูการชมดอกไม้ที่อาลีซันเริ่มแล้วโดยจัดต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งเดือนแม้ว่าสุดสัปดาห์แรกจะเผชิญกับมวลอากาศหนาวจากจีนแต่นักท่องเที่ยวก็ยังมีจำนวนมากโดยเฉพาะดอกซากุระที่บริเวณหน้าสำนักงานของอาลีซันซึ่งบานสะพรั่งเร็วกว่าที่คาดการไว้สิบวันก็ดึงดูดให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยมาร่วมถ่ายภาพ ฤดูการชมดอกไม้ที่อาลีซันเริ่มแล้วเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะดอกซากุระพันธุ์โซเมอิโยชิโนะที่บริเวณหน้าสำนักงานของอาลีซันได้บานสะพรั่งก่อนกำหนดเมื่อ สาม ปีก่อนได้ทำการตัดแต่งกิ่งดอกซากุระพันธุ์นี้ซึ่งป่วยเป็นโรคและรักษาโดยหมอรักษาพืชส่งผลให้ปีนี้ดอกไม้กลับมาเบ่งบานตามปกติแล้วถัดจากนี้ก็จะมีดอกซากุระโอชิมะกับซากุระภูเขาที่อยู่ภายในสวนบานสะพรั่งตามมาอย่างไรก็ตามแม้ว่าสุดสัปดาห์แรกของฤดูการชมดอกไม้จะต้องเผชิญกับมวลอากาศเย็นจากจีนแต่ความสนใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมดอกไม้ก็ไม่ได้ลดลงฤดูการชมดอกไม้ที่อาลีซันจะมีระยะเวลาหนึ่งเดือนซึ่งในช่วงของการจัดกิจกรรมจะมีการควบคุมการจราจรโดยในวันหยุดสุดสัปดาห์และเทศกาลเชงเม้งจะห้ามรถยนต์ขนาดเล็กสัญจรตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาประชาชนสามารถโดยสารรถชัตเทิลบัสขึ้นมาชมดอกไม้ได้ ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขไต้หวันได้ยกเลิกเพดานสูงสุดค่าธรรมเนียมลงทะเบียนเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะส่งผลให้มีสถานพยาบาลในกรุงไทเปกับนครนิวไทเปจำนวน สองร้อยหกสิบห้า แห่งเสนอขอปรับขึ้นค่าธรรมเนียมลงทะเบียนแล้วจึงทำให้มีสสจำนวนไม่น้อยค่ะขอให้คณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้าตรวจสอบว่ามีพฤติกรรมรวมหัวขึ้นค่าธรรมเนียมหรือไม่โดยคณะกรรมการเผยว่าหากประชาชนพบว่ามีการรวมหัวปรับขึ้นค่าธรรมเนียมอย่างไม่สมเหตุสมผลสามารถร้องเรียนได้
นับตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการไต้หวันออกประกาศยกเลิกเพดานสูงสุดค่าธรรมเนียมการลงทะเบียนของสถานพยาบาลต่างๆ สถานพยาบาลหลายแห่งเริ่มขยับขยายขึ้นค่าธรรมเนียมซึ่งในไทเปและนิวไทเปมีสถานพยาบาล สองร้อยหกสิบห้า แห่ง ขอขึ้นค่าธรรมเนียมการลงทะเบียน ส่งผลให้สมาชิกสภานิติบัญญัติมีความกังวลว่าค่าธรรมเนียมการลงทะเบียนจะปรับเพิ่มขึ้นทั่วประเทศในอนาคต จึงขอให้คณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้าเร่งสอบสวน
所以公平会被查无？
我们会去了解这些涨价的情形哈，公同和要一起涨，要涨多少？这个在公平法绝对不允许。
嘿，对啦，所以你拄。
สมาชิกสภานิติบัญญัติบางคนกังวลว่าจะทำให้ค่าธรรมเนียมการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นทั่วไต้หวัน คณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้าระบุว่า มีเหตุผลหลายประการที่ทำให้สถานพยาบาลต่างๆปรับเพิ่มขึ้น บางส่วนเกิดจากค่ายาหรือบุคลากร รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ การขึ้นค่าธรรมเนียมการลงทะเบียนนี้เป็นกลไกของตลาด ซึ่งได้มีหนังสือแจ้งให้กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการแจ้งให้สถานพยาบาลอย่ารวมหัวกันขึ้นราคา
讲好了，我就一起涨个五十块，涨个一百块，
这样子是不行的。
这个就叫联合涨价了。
呃，是是，所以我们看它是不是同一个科别，它的地理区域，好，它是不是关系企业？
หลีเหม่ย ประธานคณะกรรมการรักษาความเป็นธรรมทางการค้ากล่าวว่า ปัจจุบันนอกจากจะร่วมมือกับหน่วยงานด้านสุขภาพแล้ว เนื่องจากค่าลงทะเบียนเป็นข้อมูลสาธารณะและสามารถค้นหาได้บนอินเทอร์เน็ต หากประชาชนพบกรณีน่าสงสัย สามารถรายงานเข้าไปร้องเรียนได้ โดยมีรางวัลขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ไต้หวัน
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของนิทรรศการศิลปะดิจิทัลที่ดูไบ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ